คุณกำลังเข้าสู่มนตราแห่งรัตติกาล พื้นที่แห่งความสงบ ความรัก ความศรัทธา และพลังแห่งจิตวิญญาณ หากเรื่องราวต่อไปนี้มีประโยชน์ต่อท่าน ขอให้ท่านเก็บไว้เป็นพลังกำลังใจ เป็นแรงศรัทธา เป็นเครื่องเตือนใจ ในทางแห่งจิตวิญญาณ และการก้าวเดินต่อไป ในบทบรรยาย วังแก้วรัตนะ นครลี้ลับ ใต้บาดาล ท่านผู้ฟังเคยจินตนาการถึงโลกใต้ทะเลลึกบ้างไหมคะ โลกที่เต็มไปด้วยความสวยงาม ความลี้ลับ และสิ่งมีชีวิตที่น่าอัศจรรย์ ในโลกใต้ทะเลลึก มีนครอันเรืองรองที่ซ่อนตัวอยู่ นามว่าวังแก้วรัตนบาดาล วังแก้วรัตนบาดาล คืออาณาจักรของเหล่าพญานาค ผู้ทรงฤทธิ์ ผู้ปกครองผืนน้ำ และรักษาทรัพย์สมบัติอันมหาศาล วังแก้วรัตนบาดาล เป็นนครที่สร้างขึ้นจากแก้ว และอัญมณีล้ำค่า นานาชนิด ส่องประกายระยิบระยับ สวยงามเกินกว่าจะจินตนาการได้ ใต้ผืนน้ำลึกที่มนุษย์อาจมองไม่เห็น วังแก้วรัตนบาดาล ที่นี่เป็นอาณาจักรแห่งความมั่งคั่ง แต่ไม่ใช่เพียงความมั่งคั่งทางวัตถุ แต่เป็นความมั่งคั่งทางจิตวิญญาณ แก้วรัตนะทุกชิ้นที่ประดับประดาส่องสว่างด้วยบุญบารมี และพลังสายญาณของพญานาค วังแก้วรัตนะไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัย แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งพลังเก่าแก่ แห่งอดีตชาติ ทั้งบุญบารมี และวิบากกรรมที่สืบทอดมา ทุกแสงที่สะท้อนจากอัญมณี เป็นเรื่องราวแห่งความรัก ความศรัทธา และความเข้มแข็งของดวงจิตพญานาคที่ปกครองและรักษาอาณาจักรแห่งนี้ ในนครลี้ลับนี้ พลังสายญาณและบุญบารมีของพญานาคส่องสว่าง ขุนพลผู้คุ้มครองอาณาจักรและดวงจิตที่บำเพ็ญเพียรสร้างบารมี ทุกการเคลื่อนไหว ทุกสายตาคือการรักษาสมดุลของโลกมนุษย์และโลกบาดาล วังแก้วรัตนบาดาล เป็นดั่งสะพานระหว่างอดีตและปัจจุบันระหว่างมนุษย์และพญานาคที่ซ่อนความลับและบทเรียนของชีวิต แม้นมนุษย์จะไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่หากจิตใจสงบและตั้งมั่น ก็สามารถสัมผัสพลังและความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรนี้ ทุกแก้วรัตนะ ทุกสัญลักษณ์ในวัง ไม่ใช่เพียงเครื่องประดับ แต่เป็นแรงดึงดูดสายญาณที่คอยชี้ทางแก่ดวงจิตที่เคยผูกพันกับพญานาค นี่คือโลกที่ลึก โลกที่เต็มไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์และความลี้ลับ โลกที่สอนให้เราเรียนรู้ว่าความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ใช่ทองคำหรืออัญมณี แต่คือความบริสุทธิ์ของจิตใจ และบุญบารมีที่สะสมมาตั้งแต่กาลก่อน เมื่อเราฟังเสียงสายญาณนี้ เราจะสัมผัสได้ถึงความยิ่งใหญ่ของวังแก้วรัตนบาดาล ความสงบของดวงจิตที่เคยเป็นพญานาค วังแก้วรัตนบาดาล นครลี้ลับ ใต้บาดาล อาณาจักรแห่งความมั่นคง และสายญาณแห่งพลังพญานาค ที่รอคอยให้ผู้มีจิตสงบเข้าไปสัมผัส